ปลาโถนี่ครับ โอ้ โอ้ปลาสวายติด ตรงนี้2ตัว มีปลาจระเข้ด้วย ตัวนี้ดูเหมือนจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับใหญ่กว่าจริง อ่ะ เราไปชั่งกัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทีมงานเราพามาลากอวนบ่อที่เราเหมาไว้ในราคา 15,000 บาทนะครับ ซึ่งพิกัดเนี่ยอยู่ที่บ้านป่า 5 อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ และต้องบอกก่อนเลยว่าบ่อนี้เราจะทำออกมาเป็น2คลิปด้วยกันนะครับคลิปแรกเนี่ยก็จะเป็นการสูบน้ำให้เหลือครึ่งบ่อแล้วก็จะลากอวนนะครับส่วนอีกคลิปหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสูบแห้งแล้วก็จับปลาที่เหลือนะครับ ก็ต้องมาดูกันแหละครับว่า 15,000 บาทบ่อนี้มันจะคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยครับ เฮ้ยเสือไม่อยากขึ้นฝั่งเลย เสือครับกินอะไรครับ เสือกินอะไรอ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับตอนนี้เราจะเริ่มลากอวนรอบแรกแล้วนะครับ <coughs> อันนี้เป็นอวนที่เราทำเองนะครับไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือว่าผิดยังไงไม่รู้นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เรา ลากอวนด้วยนะครับ ลากก็ไม่ค่อยเป็นนะ ปลาจะติดหรือเปล่าไม่รู้
ปล่อยเชือกไปยาวๆหน่อย แล้วก็เดินข้างนอกนั่นแหละ
ไปช้าๆ ไปช้าๆเมื่อวานตอนที่เราเทสดูมีปลาสวายตัวใหญ่ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดตั้งแต่รอบแรกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกันครับ นั่น โอ้อันนี้ปลาจีนครับปลาจีนตัวเล็กนะครับ ยังไม่ใหญ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าปลาสวายจะติดในรอบนี้หรือเปล่านะครับนั่นมีปลาในด้วย
เฮ้ยนั่นหลุดไปแล้วมั้งตัวเนี้ย
โอ้ ปลาโถ ปลาโถนี่ครับ โอ้ โอ้ปลาสวายติด ตรงนี้2ตัว มีปลาจระเข้ด้วย
ไม่ต้องออกไปเยอะเกินเดี๋ยวตาย ไม่ต้องออกไปเยอะเดี๋ยวตาย จะมีหมออยู่เลย
เอารถใส่กระบะแล้วก็ ไปใส่
ยกไปเลย
ไอ้ตัวน้อยๆน่ะขายยังไงน่ะนอกน่ะ ขายโลได้คือตัวน้อยๆน่ะ
จะเอาเหรอครับ
เออปลาจีนกะ
ปลาจีนครับ
ปลาจีนกระบะกระบะ กระบะกระบะ
มากระบะมาให้
ต้องช่าง ต้องเอาอันนี้มา อะไร
ตัวนี้ปลาสวายครับน่าจะมีประมาณ2โล3โลครับ
เอ้ไม่ สอง
2โล
เออ
นี่ครับ มาเอาออกมาเลย สวายอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ดูเหมือนจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับใหญ่กว่าจริง อ่ะ เราไปชั่งกัน
ไงนี่ก็ฟื้นโล ก็บึกอย่างเงี้ยมั้ง
ตีระวัง
ยังอ่ะ
นั่นแหละจับไว้จับไว้
เท่าไหร่ สี่ สี่สี่
3 ครึ่งเหรอเท่าไหร่
3 ครึ่งพี่
อันนี้ปัจจีน คือก็ไปสื่อตัวหน้าปลาไป
นี่ครับพี่เขาจะซื้อไปปล่อยที่บ่อนะครับ เสือ เสือ นู่นตัวที่3มาละ
ไปเสือ
ต้องจับหางกับหัว
เท่าไหร่
2 โล 7
เนี่ยปลากระโห
ปลาก็จะสงไม่นับ
ถามว่าปลาดูกันอยู่มั้ยเนี่ย ฮะ
ปลาดุกใหญ่เว้ย
ปลาดุกนี่ใครเอาไม่มีใครเอามั้ง
ยัง เตรียมตัวลากรอบที่2นะครับ รอบเมื่อกี้ได้ สวายไป3ตัวนะครับ แล้วก็มีพวกยี่สกมีปลาจีน ปลาดุกตัวใหญ่2ตัว เดี๋ยวรอบนี้มาลุ้นกันครับว่าจะ ได้ปลาสวายอีกหรือเปล่า มาลุยกันต่อยกที่2ครับ
พยายามออกข้างไม่ต้องเข้าไปข้างใน
ปลานั่นแหละปลาสวายนั่นแหละ โอ้โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว โอ้โดดแล้ว
เนี่ยคุณก็ถึงไหน
มีปลาสวายอยู่ มีอยู่ นู่น
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
เอาของนี้มา
ปลาสวายครับ ตัวนี้น่าจะ3 โลครึ่ง3 โล 1
3 โลหนัง
ได้ยังถูก นี่ยี่สกครับ ไหน
ยี่สก
ยี่สกยี่สก
我都是个当了，啥弄啊？
ดู
讲了呢，等啊，哎，我这样。
ตรงนี้มียี่สกอีกตัวนึง โอเค ยี่สกครับ ได้มาอีก2ตัวครับ
ด้วย ตัวเดียวอ่ะ สี่ครึ่งเองนะ
14ครึ่ง
หัวหน้าทางสีน้อยๆก็มีอยู่อ่ะ
รอบที่3แล้วนะครับ โอ้โหโอ้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีปลาใหญ่หรือเปล่า ยี่สกครับยี่สก ยี่สก ใส่ไปเลย สองตัวเลย รอบที่4แล้วนะครับ เมื่อกี้เราสูบน้ำ ลดลงมาอีกหน่อยนะครับ ระดับน้ำ ลดลงมาอีกนิดนึง ไม่ต้องรีบเด้อค่อยๆเด้อ ปันในหรือว่ายี่สกไม่รู้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ารอบนี้เราจะได้ปลานิลตัวใหญ่หรือเปล่า เมื่อกี้ก็ได้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าตัวมันไม่ใหญ่ครับ เป็นไซส์ที่ขายกันในราคาโลละ40นะครับ ยังไม่เจอไซส์ใหญ่เลยวันนี้ ค่อยๆลากกันไปนะครับ ไม่รีบไม่รีบ มันอยู่ข้างนอกใช่ไหมอ๋อเข้าไปแล้ว ตอนนี้อยู่ข้างนอกไง อ๋อครับ เขาขายอยู่เนาะ ครับผม บอฮันนี่น่ารุ่นอยู่ โอ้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  โอ้ รอบนี้มียี่สกหลายตัวอยู่มั้ง แต่ปลาสวายไม่น่าจะติด รอบนี้นะ
นี่ตัวลายตัวอยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้
คนไหนก็จุ่มอย่างก็เมา
อ๋อมีอยู่เหรอ ปลาในยังไม่เห็นนี่เห็นแต่ยี่สก โอ้ตัวนี้ปลาดุกครับ นี่ปลาดุก อันนี้ปลาช่อน
ต่อไม่นั่งอยู่
โอ้ ปลาโถ โอ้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  โอ้มีปลาในไว้ รอบนี้มีปลาในด้วย โอ้
อีกา
น่าจะไซส์สักโลครึ่งเกือบ2 โลครับ ใส่ถังไว้ก่อน เอายี่สกออก โอ้ยี่สกได้หลายตัวนะรอบเนี้ย
เอาตัวจุนละชิดอีกนะ
อ๋อชื่อเหรอ
ดูอ่ะ
นี่ครับ2ตัวเลย ไซส์สวยๆเลยครับ
มันเจ็ดขีดไปนะ
เอาทีละ2ตัวครับอู้รอบนี้ได้เป็น10กว่าตัวเลยเนี่ย นี่อีก2ตัว
เนี่ยยัง ปันดูเหรอ
ฮะ
ปันดูหรือว่า
จัดไป ไฟกระพริบ เฮ้ย
จะรู้แล้วจะรู้แล้วโอ้ตรงนี้มีโอ้
อยู่อย่างนั้นอย่างนั้นป่ะ
น้ำลงแล้วไงติดเยอะนี่ จัดไปอีก2ตัว อันนั้นอะไรโอ้ปลาดุกเหรอ โอ้
ตัวใหญ่
สักโลกว่าเนาะ
ประมาณโลครับ
โอเค ใส่ไปเลย
ตัวนี้ต้องใหญ่
โอ้ล้างนิดนึงไหม <laughs> เลอะซะ
สองตัว
โอเคจัดไปครับยี่สกยี่สก
อีโซครับอีโซ
ปลาดุกใหญ่ๆมาจับเลย
ทางนี้หน่อย
ไปแน่
โอ้ย
อ๋อยี่สกยี่สก โอเค
ทำไมถูกเหมาไว้แม่มาคุย สายสวยๆเลยเนี่ยสายสวย
โอ้ เกือบโลครับ
เงียบรู้โอ้ย
ส่วนตัวนี้
ก็อันเนี้ยก็ต้องไปฆ่าพองก่อน
สายสวย ยังไม่อยู่อีกไหมยี่สกอ่ะ ไม่มีแล้วเหรอ เตรียมตัวดึงรอบที่5ครับ รอบสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งเราจะสูบแห้งแล้วก็ จะเอาปลาที่เหลือนะครับ เริ่มแล้วนะครับรอบที่5รอบสุดท้ายของวันนี้ครับ ยังไม่ได้ปลานิลเลยนะครับ ยี่สกนี่ได้ไปพอสมควรแล้วครับแต่ว่าปลานิลยังไม่ได้เลย เอาเหรอ
เดี๋ยวสวายตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวพี่เขาจะมาเอาอีกพรุ่งนี้
ไอ้สุดท้ายแล้วเนาะ รู้อะไร รู้ไอ้สีก็หมดดูเลย
รอบนี้ได้สวายมาอีกตัวนะครับ ไซส์น่าจะประมาณ 3-4 โลครับ ยี่สก โอ้ปลานิล
วันนี้นี่ทำไม
ไม่ใหญ่อะปลานิล อ๋อยังมานี่อยู่
ให้ดูรอบนึง
ไปเลยหนู ถ้ายังไม่อยากตาย อาทิตย์สิบูดา
เฮ้
เฮ้
ย
มาเลยไอ้ส่งมา
วันนี้เหยียบแบนแล้ว
ใส่ไปเลย
ปีนี้พ่อเหรอ
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ มันจะมีประมาณโลนึงครับตัวนี้
บาบะ
ก็สำหรับการลากอวนในวันนี้ก็ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เราลากไปประมาณ 5-6 รอบนะครับ แล้วก็ได้ปลามาพอสมควรครับ แล้วก็ขายปลาไปส่วนหนึ่งแล้วด้วย ก็ขายได้ 2-3 พันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ขังไว้ในกระชังนะครับ ส่วนที่เหลืออยู่ในบ่อนี้เนี่ยเราจะสูบแห้งพรุ่งนี้แล้วก็จะมาจับพรุ่งนี้อีกทีนะครับ แล้วยอดขายทั้งหมดของบ่อนี้เราจะมาสรุปกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อันนี้คือเตรียมพร้อมสำหรับการสูบแห้งในวันพรุ่งนี้นะครับ